ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมทุ่งนากันนะคะ หลังจากที่เราใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับนาข้าวไปนะคะ ข้าวที่เราใช้น้ำจุลินทรีย์ไปนะคะ มารับชมด้วยกันนะคะ ทุกคนมาค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สิบโมงนะคะ แดดก็ร้อนเหมือนกัน ก็มาทุ่งนา มาดูข้าวกันนะคะ ว่าเขียวแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ ทุกคนมาดูนะคะ น้ำก็เยอะมากเลย นี่ค่ะ ฝนตกไปเมื่อวานนี้ แรงมากเลยฝนเมื่อวาน ทำให้ข้าวในนาน้ำเยอะขึ้นนะคะข้าวตรงนี้นะคะเพื่อนๆ น้ำท่วมไป ท่วมอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ คิดว่าข้าวจะไม่รอดจะแล้วนะคะ ก็กลับมาดีได้นะคะทุกคน น้ำเพิ่งจะยุบแล้วก็มาเยอะอีกแล้วนะคะตอนนี้ ข้าวเขียวมากเลยมาใช้น้ำจุลินทรีย์กับนาข้าวก็ทำให้ข้าวดีเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ทดลองใช้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำให้ข้าวดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะนำมาฉีดพ่นดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราใส่ลงไปในนานะคะ ถ้าใครได้ชมคลิปแรกนะคะ ก็จะเห็นว่าเรานำน้ำจุลินทรีย์มาเทใส่ลงไปในนาข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาฉีดพ่นนะคะ ตอนนี้ข้าวก็ได้เดือนกว่านะคะทุกคนเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีน้ำจุลินทรีย์ก็นำไปใช้กับข้าวได้เลยนะคะทำให้ข้าวเขียวนะคะทุกคนนี่ค่ะ ประหยัดการใช้ปุ๋ยลงไปได้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ข้าวของเราเขียวมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มแตกกอแล้วนะคะนี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศ ข้างทางนะคะเพื่อนๆรถขับรถนะคะ ภาพอาจจะส่ายไปบ้างนะคะ ภาพอาจจะไม่นิ่ง นะคะทุกคน บรรยากาศทุ่งนาจะเย็นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ จะปลูกต้นไม้ไว้ข้างๆนาแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ จะมีนกมีอะไรเสียงนกนะคะเพื่อนๆเพราะมีนกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็จะจอดรถตรงนี้นะคะ เพราะว่าเห็นยอดกฐินข้างทางนะคะ ยอดอ่อนมากเลย เดี๋ยวจะ เก็บยอดกฐินกลับบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมานะคะเพื่อนๆ เพิ่งไปฉีดมาแล้วก็เป็นไข้ก็เลย ไม่ได้ทำคลิปยาวๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็เลยลงมานานะคะ แล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ